สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณนุชค่ะ
ครูกิฟต์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในหน่วยอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ วันนี้จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของประโยชน์ของอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน วันนี้ครูนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็มี กิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวประกอบคำคล้องจองนะคะ อาหารของเรานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองฝึกท่องแล้วก็มาเคลื่อนไหวกับครูนุชครูกิฟต์นะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆลองพูดตามก่อนนะคะ อาหารของเรา
อาหารของเรา
ต้องเอาใจใส่
ต้องเอาใจใส่
กินผักผลไม้
กินผักผลไม
กิ้นไข่กินนม
กินไข่กินนม
กินเนื้อกินปลา
กินเนื้อกินปลา
แทนยาขมขม
แทนยาขมขม
กินข้าวกินขนม
กินข้าวกินขนม
อบรมเรื่องกิน
อบรมเรื่องกิน
กินของดีๆ
กินของดีๆ
ที่มีวิตามิน
ที่มีวิตามิน
และมีโปรตีน
และมีโปรตีน
เลือกกินเถิดเอ่ย
เลือกกินเถิดเอ้ย
เด็กๆท่องได้ไหมคะ ถ้าท่องแล้วนะคะ เดี๋ยวมีท่าประกอบนะคะ เด็กๆลองทำพร้อมกันนะคะ อาหารของเรา
อาหาร เรา
ต้องเอาใจใส่
ใจใส่
กินผักผลไม
กินผัก ผลไม้
กินไข่กินนม
กินนม
กินเนื้อกินปลา
เนื้อกิน
แทนยาขมขม
ขม
กินข้าวกินขนม
ขนม
อบรมเรื่องกิน
ลอง กิน
กินของดๆ
ดี
ที่มีวิตามิน
วิตามิน
และมีโปรตีน
ตีน
เลือกกินเถิดเอ่ย
เอ้ย
วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของ ประโยชน์ของอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้คุณนุชก็มีนิทานนะคะ สนุกๆมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังนิทานกันนะคะเด็กๆค่ะ นิทานเรื่อง นางฟ้าน้อยไม่อยากกินผัก จูนเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่ไม่ชอบกินผักเลย วันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ผีเสื้อน้อยก็แวะมาหา บอกว่าจะพาจูนไปเที่ยวเมืองแมลง และจะได้พบกับเพื่อนๆใหม่ด้วยนะ จูนนึกสนุกจึงบินตามผีเสื้อตัวน้อยไปจากดินแดนนางฟ้า เพราะอยากรู้จักเพื่อนใหม่ และอยากรู้ว่าเมืองแมลงจะน่าสนุกแค่ไหน ผีเสื้อน้อยจึงพาจูนบินไปไกลจนถึงสวนแห่งหนึ่ง มีดอกไม้สีสวยๆ บานอยู่เต็มไปหมดเลย ที่นั่นจูนได้ยินเสียงเพลงเพราะๆ ดังมาจากผึ้งน้อยกลุ่มหนึ่งที่กำลังร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ใกล้ๆกันยังมีแมลงเต่าทองที่แสนน่ารักอยู่หลายตัว ทุกตัวพากันร้องเพลงเต้นรำกับผึ้งน้อย ผีเสื้อน้อยจึงชวนจูนมาเต้นรำด้วยกัน เพราะออกแรงเต้นรำอย่างสนุกสนาน พอถึงเวลาอาหารกลางวัน จูนก็รู้สึกหิวมาก ผีเสื้อน้อยกับหนอนน้อย และเพื่อนของเธอก็เอาอาหารกลางวันมาให้จูน โอ๊ยตายแล้ว นั่นมันผักนี่นา โอ๊ยนี่ผักนี่นา เพราะที่นี่เป็นเมืองแมลง จึงมีผักเป็นอาหารหลัก ผีเสื้อน้อยจึงบอกกับจูนว่า ก่อนที่เธอจะมาเป็นผีเสื้อแสนสวยนั้น เธอก็เป็นหนอนมาก่อน แล้วก็กินผักเป็นอาหารมาตลอด ผักแสนจะมีประโยชน์นะ ทำให้ร่างกายเธอแข็งแรง แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อสวยๆอย่างนี้ไง จากนั้นผีเสื้อน้อยกับหนอนน้อยก็ช่วยกันปรุงผักต่างๆ ให้เป็นผักสลัด และยังเติมความหวานด้วยน้ำผึ้งแสนอร่อย จูนลองชิมดูแล้วก็บอกว่า อร่อยจัง แล้วจูนก็กินสลัดผักจานนั้นจนหมดเกลี้ยงเลย ตั้งแต่นั้นมา จูนก็ชอบทานผักมาก และยังทานผักได้หลายชนิด หลายอย่าง จูนจึงเป็นนางฟ้าน้อยที่แข็งแรงและมีผิวที่สวยที่สุด เมื่อกี้นะคะ เด็กๆได้ฟังนิทานนะคะ เรื่องนางฟ้าน้อยไม่อยากกินผักแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ เมื่อกี้นะคะ จากนิทานการรับประทานผักนะคะ จะทำให้ทำไมคะ ทำให้ผิวพรรณนะคะ สวยงามนะคะ งั้นอาหารหลัก5หมู่นะคะ แต่ละหมู่นะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ ประโยชน์ของอาหารหลัก5หมู่กันนะคะ หมู่ที่1นะคะ โปรตีนนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆนะคะ จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ หมู่ที่2นะคะ ได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน จะช่วยให้พลังงานนะคะ ทำให้ร่างกายมีพลังนะคะ หมู่ที่3 เกลือแร่นะคะ ได้แก่ผักชนิดต่างๆ ผักใบเขียวนะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร แล้วก็ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ หมู่ที่4 วิตามินนะคะ ก็ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะคะ การรับประทานผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะช่วยนะคะในเรื่องของ ผิวพรรณนะคะ ในเรื่องของการ ช่วยบำรุงผิวพรรณ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคนะคะ และควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติค่ะ หมู่ที่5นะคะ ไขมันนะคะ ได้แก่ไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ การรับประทานไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ จะช่วยให้พลังงานนะคะ แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ เด็กๆก็จะต้องรับประทานอาหารให้ ครบ5หมู่นะคะ เพราะแต่ละหมู่เนี่ยก็จะมีประโยชน์ของอาหารที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณนุชก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เด็กๆทำ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆหยิบหนังสือตัวเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า 22 23 ค่ะ เด็กๆเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ2หน้านี้พร้อมกันนะคะ เด็กๆดูโจทย์นะคะ คำสั่งสนทนาและโยงเส้นจับคู่ภาพอาหารให้สัมพันธ์กับภาพเด็ก ข้อที่1นะคะ หกล้มเป็นแผลนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราเรียนแล้วช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอคือ โปรตีนนะคะ คือเนื้อสัตว์นะคะ เด็กๆก็โยงนะคะ ไปหารูปไก่ เนื้อไก่นะคะ ต่อไปนะคะ เหนื่อยจากการเล่นกีฬานะคะ อาหารอะไรเอ่ยนะคะ ที่ให้พลังงานนะคะ หมู่ที่2นะคะ คาร์โบไฮเดรตคือข้าวนะคะ ให้พลังงาน เด็กๆก็โยงไปหาข้าวนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหวัดจะต้องทานอะไรคะ วิตามินนะคะ ช่วยป้องกันโรคต่างๆนะคะ โยงไปค่ะ ต่อไปนะคะ ท้องผูกอะไรเอ่ย ช่วยในการขับถ่ายเมื่อกี้นะคะ คือ เกลือแร่นะคะก็คือพวกผักต่างๆนะคะ ผักสีเขียวต่างๆนะคะ ช่วยในการขับ ถ่ายนะคะ แล้วก็อุ๊ยอากาศหนาวอะไรเอ่ยอาหารอะไรให้ความอบอุ่นนะคะ คือ หมู่ที่ 5 นะคะ ได้แก่ไขมันแล้วก็เนยนะคะ เด็กก็โยงไปนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ 1 มื้อควรกินอะไรบ้าง คำสั่งนะคะ ระบายสีลงในรูปดาว ใต้ภาพอาหารที่ควรรับประทานกับ 1 มื้อ และเขียนคำตอบลงในสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ เด็กๆก็ดูนะคะว่า ใน 1 มื้อนะคะ เด็กๆควรรับประทานอาหารอะไรนะคะที่มีประโยชน์ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมว่าอย่าลืมดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วด้วยนะคะ งั้นเด็กๆลองเลือกดูนะคะว่าใน 1 มื้อนะคะ เด็กๆจะเลือกทานอาหารจานไหนนะคะ เมื่อเด็กๆเลือกแล้วเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ถ้าเด็กๆสมมุติว่าเด็กๆเลือกที่จะทานอาหาร ในข้อที่ 3 เด็กๆก็ระบายสีดาวข้อที่ 3 นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนคำตอบหนูเลือกอาหารจานที่นะคะ อันนี้เด็กๆสามารถเลือกได้เองนะคะ ตาม ความคิดของเด็กๆนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้นะคะ เด็กๆก็เลือกแล้วก็เอามาเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสืออ่าน ABC นะคะ แล้วเด็กๆเปิดหนังสืออ่าน ABC นะคะ ไปที่หน้า 13 นะคะ เด็กๆชี้ตรงนี้นะคะ C A P cap หมวกแก๊ปนะคะ a cap หมวกแก๊ป1ใบ This is a cap นี่คือหมวกแก๊ป1ใบ It is a cap มันคือหมวกแก๊ป1ใบ M A P map แผนที่ a map แผนที่1ผืน This is a map นี่คือแผนที่1ผืน It is a map มันคือแผนที่1ผืน เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆนะคะจะต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวันนะคะ การที่เราฝึกอ่านหนังสือทุกวันนะคะ เด็กๆก็จะอ่านหนังสือ เก่งแล้วก็จะอ่านหนังสือได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะ วันนี้นะคะคุณนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้ในเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของอาหารนะคะ ซึ่งอาหารแต่ละหมู่นะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ เด็กๆก็จะต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ
ห้าหมู่ค่ะ
อย่าลืมนะ เด็กๆเหมือนนางฟ้า เหมือนนางฟ้าน้อยนะคะ ถ้าเด็กๆทานผัก ก็จะทำให้ผิวพรรณของเด็กๆ สวยงามนะคะ
สวยค่ะ
อย่าลืมนะคะ วันนี้คุณนุชก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ แล้ววันนี้คุณนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ